โอเคครับ ก็มาอยู่กับเกมonepunchman นะครับ วันนี้จะมาขาย ID SV ที่ 112 นะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่า 112 นะครับผมใคร get มุกก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับ ใครไม่ get ก็ดีแล้ว ผมไม่รู้จะรีวิวยังไงต้องบอกว่า ID นี้มีทุกอย่าง ผมกล้าพูดเลยว่ามีทุกอย่างนะครับ เกือบทุกอย่างเลยก็ว่าได้ โอเค พลังอยู่ที่ 15 ล้าน เลเวล 109 อันดับรันประลอง 160 ครับ ถ้าผมพาดูไม่หมดนี่ขออภัยจริงๆ โอเค อันดับพลังนะครับ อันดับพลังที่ 193 ผ่านด่านที่ 224 ตัวละครสุดแกร่งที่ 194 กิลอันดับที่ 12 ครับเลขสวยอยู่นะ ไปดูการเติมกันมีกรอบเป็ดนะครับ โอเค การเติมโอ้โหเกือบกรอบหมูแล้วนะครับ ก็ใครซื้อไปก็จัดกรอบหมูเลยนะครับ ขาดอีกประมาณ 700 แบงค์นะครับ ผมก็จะได้กรอบหมูไปนะ และก็แน่นอนครับผมมีเติมอัศวินขับเคลื่อนนะครับ โอ้โห สุดจริงๆครับผม ID นี้ แล้วก็มีแบงค์เหลืออยู่ 4 แบงค์ โอเค ไปดูตัวละครระดับ SSR กัน เมลซากาดนะครับ โบลอสนี่ถ้าจะไม่ผิดโบลอส2ต้องมีโบลอส1ก่อนใช่ป่ะถึงจะ ทำอะไรได้สักอย่างถึงจะเปิดได้หรืออะไรสักอย่างนั้นในคอมเมนต์ผมอ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเซิร์ฟจีนเป็นยังไง ก็มีโบลอสให้นะครับผมเพราะว่า meta มาเร็วเหลือเกินนะ มีคิงนะครับคิง2ก็มีคิงให้เอาคิง2ได้นะครับกระบองเหล็กมีกระบองเหล็ก2มาก็มีกระบองเหล็กให้ แต่กระบองเหล็ก1ตอนนี้ก็ถือว่าโหดใช้ได้เลยนะครับผม มีซอมบี้แมวนะครับกาโร่ต้องบอกก่อนเป็นกาโร่หยุดเวลาด้วยนะครับต้องบอกว่าสุดจริงๆคือผมแบบดูผ่านๆนะ ID นี้ก็มารีวิวแบบไม่ได้เตรียมมาก่อนนะครับผมก็มารีวิวแบบ เรียวๆเลยมีโกเคสึครับผมเกโลเกโลจีนอต มอสกิเตอร์เกิร์ลหรือยุงแดงทัตสึมากิปู่บอมโจเซ่ โซนิกราชาทะเลลึกทัตสึมากิพุริพุริซันเนอร์ราชาใต้ดินดาร์คชายแทงท็อปมาสเตอร์คาบุโตะเด็กเกลิวกันซุปวัคซีนแมนอะตอมิกโอ้โหเยอะเกินนะครับไม่รู้จะอธิบายยังไง ขอเอาตัวแบบแร่ๆหน่อยละกันอะผมนับโจเซ่ด้วยนะก็เป็น4ใช่ป่ะ7 10ประมาณ11ตัวนะครับนับเมลซากาด้วยนะเป็น11ตัวต้องบอกว่า แค่แบบ กระบองเหล็กก็คุ้มแล้วนะครับผมมีทุกอย่างอ่ะบอกเลย เอ้ยไหนพี่มีทุกอย่างของดองมีไหมโอเค ของดองจัดหนักจัดเต็มอยู่เหมือนกัน ตั๋วแดง104ใบ ตั๋วดำ101ใบ ก็ยังไม่จุใจพอตั๋วเฉพาะเลือกอาวุธ3ดาวนะครับผมจะเอาของทัตสึมากิก็ได้อะไม่แน่ใจก็แล้วแต่เราอะเราชอบตัวไหนก็จัดตัวนั้นเลยก็ได้อะ ก็พออยู่แล้วนะครับสำหรับตั๋วเฉพาะยังไม่พอครับผมมีตั๋วเหลืองอีก367ไปใบแล้วก็ตั๋ว supply อะไรอีกนะครับโอ้โห เยอะไม่รู้จะเยอะยังไงแล้วนะ โอเค เยอะยังไม่พอนะครับผม ยังมี costume อีกอะ จัดหนักจัดเต็มเลยทีเดียว costume นะครับไอเทมเฉพาะ2ดาวตาเฉพาะ5ดาวนะครับเป็นเซต HP นะครับแล้วก็ความเร็ว1ชิ้น ทัตสึมากินะครับโจมตี แล้วก็เป็นไอเทมเฉพาะ2ดาวตาเฉพาะ5ดาวนะครับการ buff ก็ประมาณนี้เลยเพิ่มพลังโจมตี เตรียมทำเป็นดาวม่วงแล้วปะ เฮ้ยผมต้องไปดูค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวมันนานอะแต่ว่า5ดาวแล้วนะก็ เตรียมทำแบบเป็น5ดาวม่วงนะตอนอาวุธมานะครับ ยุงนะครับผมไอเทมเฉพาะ2ดาวตาเฉพาะ5ดาว ยุงใส่ป่าเถื่อนไปนะ กาโร่นะครับผมเป็นเซตโจมตี ก็เป็นกาโร่หยุดเวลาได้นะครับไอเทมเฉพาะ3ดาวตาเฉพาะไม่ได้อัพมีปู่บอมเป็นคอหลักตอนนี้ตาเฉพาะ2ดาวไอเทมเฉพาะยังไม่ได้อัพนะครับผมใส่ HP ไปแบบขายขำอยู่ แน่นอนครับผม กระบองเหล็กนะครับต้องมาแล้วแหละโอเคเมทัลแบ็กของเรา ก็ประมาณนี้เลยครับสำหรับกระบองเหล็กนะใส่ HP ไปอะ พลังเพิ่มมานะครับ ต้องบอกว่าแบบสุดจริงๆอ่ะสุดไม่รู้จะสุดยังไงนะ <laughs> ID นี้ โอเค อัด HP ไปนะครับ มีไออันนี้นะครับผม วัคซีนแมนไอเทมเฉพาะ2ดาวตาเฉพาะ3ดาวมีโกเคสึตาเฉพาะ4ดาวนะครับ มีโบลอสนะครับโบลอสไม่ได้อัพเท่าไหร่นะแต่ว่า ถ้าจะอัพก็เล่นได้หมดแหละโอเคเกโรนะครับ ก็อัพไปอยู่บ้างนะครับมีซอมบี้แมนนะครับผม เป็นป่าเถื่อนไปมีบีสคิงนะไล่ตีนะครับ ดวงใส่สูตรไปนะครับผมว่าถอดเซตใส่ให้กระบองเหล็กดีป่ะเซตสูตรอะ มีด้วงมีโซนิกมีคิงโอ้โห costume มี costume ตัวไหนอีกป่ะ costume นะครับผมฟุบุกินะ <coughs> โอเค costume ทัตสึมากิอีกนะครับทุกคนน่าจะเห็นกันแล้วเดี๋ยวผมขอไปดูของอีกก่อนนะโอ้โหดูของไม่หวาดไม่หวั่น เดี๋ยวไปดูอาวุธ3ดาวอีกว่ามีอะไรอีกไหมกำไร129อันนะครับ ชิ้นส่วนสากลปีศาจ ไออันนั้นแน่เลย โซนิก2นะครับผม อาวุธ3ดาวมีของจักรพรรดิเด็กมีของวัคซีนแมนมีของด้วงมีของแทงท็อปมาสเตอร์ใครที่ชื่นชอบสายแบบเก่าๆหน่อยก็จัดได้ครับแต่ผมมองว่าเด็กเท่ดีนะ มีตาเฉพาะนะครับโอ้โหเยอะจริงๆนะครับพูดไม่หมดเลย ผมอยากจัดของนะแต่มันจะนานเกินไปหรือเปล่า ถ้าใครดูไม่จุใจนะครับ ID นี้โอ้โหดูของกี่ดาวเนี่ย ถ้าสำหรับคนที่ดูไม่จุใจเดี๋ยวไปรอดูผม stream ก็ได้นะครับ โอเคตอนนี้ผมขอไปศึกดวลฮีโร่ปีศาจดีกว่า ไม่งั้นจะไม่จบนะครับผมไม่งั้นแบบจะไม่ทันอ่ะ เพราะว่าแบบเรามีตัวละครเยอะเกินผมก็อยากรีวิวให้แบบเยอะๆนะครับ <coughs> โอเคซอมบี้แมว โอเคเป็นเซตนี้แล้วกันก็ใส่เป็นตัวตั๋วดำหมดเลยนะครับผม อยากใส่ฟุบุกินะสวยดีแต่ว่าอ่ะไม่เป็นไรเซตนี้ก่อนนะครับ กระบองเหล็กก็อยู่หลังไปเลยนี่คนจริงนะ โอเคนี่แหละนี่แหละ โอเคไปสู้กับพลัง1ล้านนะครับ ต้องบอกก่อนถึงมันมีเวลาจำกัดนะครับในการลงคลิปอาจจะดูไม่จุใจนะครับ ถ้าอยากดูจุใจก็ไปดูที่ผม stream นะครับจีน็อตกับสูตรนะครับผมระเบิดปืนจักรกลไป ตูม อย่างที่เห็นนะครับมีไม่ย่อท้ออยู่ทัตตีธรรมดาไปก็พอละโอเคชนะได้แบบโคตรชิลเลย อีกสักรอบแล้วกันนะครับขอสัก10ล้านได้ปะ เอ้ย12ล้านใช่ปะขอ12ล้านที่สวยครับผมอย่างน้อยก็ได้ดูแบบเต็มๆสักหน่อยแล้วกันต้องบอกแบบนี้ โอเค14ล้านปะทะ12ล้านนะครับ ใครจะได้เปิดก่อนครับ โอเคไรเดอร์ buff ให้บอลทองก่อนครับเจอกาโร่สับหัวไป1ทีจีนอตไปแล้วครับตอนนี้ระเบิดปืนจากกลครับผมขอเน้นๆเลยครับจีนอต ตูม ยังไงล่ะยังยืนอยู่นะ โดนทัตสึมากิเลื่อนหินทำลายฟ้าก็จบแล้วเนี่ยกาโร่ไม่ทันได้หยุดเวลาเลยหรือเปล่า กาโร่สับหน้าไปครับ เฮ้ยกระบองเหล็กก็ยังไม่ ulti อ่ะผมขอตีธรรมดาก่อนแล้วกันคือเราโหดเกิน โอเค กาโร่ปล่อยหมัดไปเฮ้ยไม่ได้เห็นกระบองเหล็ก ulti ปะเนี่ย อ่ะกาโร่ปล่อยหมัดแบบหยุดเวลาเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อีซอมบี้แมวยิงไปธรรมดาอย่าตายนะ อ๋อโอเค ไม่ทันได้เห็นอะไรเลยนะครับ อ่ะอีกสักรอบนะ ขออีกสักรอบแล้วกันผมจะไม่ให้จีนอต ulti กันละโอเคพลัง10ล้าน นี่ครั้งนี้เจอตึงแต่ว่า อ่ะโอเคเจอตึงก็ได้ แพ้ชนะไม่สำคัญครับตอนนี้ขอให้เราออก skill หมดทีมก่อน โอเคใครจะได้เปิดก่อน โอเคเลื่อนหินทำลายฟ้ามาครับผมทัตสึมากิตุ้ม โดนคำสาปไป6ตัวเลยครับสำหรับทีมของเราเจอกาโร่สับหัวไป1ทีครับทัตสึมากิจีนอสไปแล้วครับตอนนี้ ขอเน้นๆครับจีนอสโล่แตกจะดีมากระเบิดปืนจากกลครับ ตุ้มใส่สูตรเป็นไงล่ะโล่ไม่แตกนะครับแต่ไม่เป็นไรเจอกาโร่สับมา1ทีครับผมตอนนี้ เปลี่ยนอาวุธแล้วนะครับสำหรับอัศวินขับเคลื่อนเจอกาโร่สับหน้าไปอะตอมิกเกือบตายแล้วครับไปต่อครับผมตอนนี้เลื่อนหินทำลายฟ้าไปถ้าอะตอมิกตายจะดีมากเลยนะครับอะตอมิกจะอยู่หรือเปล่า อะตอมิกไม่อยู่แล้วครับผมซอมบี้แมวก็โล่แตกแล้วครับผมเดี๋ยวเป็นแบบ บ่อเลือดให้ทัตสึมากินะโอเคหมัดเหล็กวายุไซโคไป โอเคตีมา1ทีครับ กาโร่ปล่อยหมัดมาแน่นอนครับผมเรามีโล่อยู่ไม่น่าแตกง่ายๆขนาดนั้นครับ ซอมบี้แมวตายไปตายไปโอเคกาโร่สับ ตายไหมโอเคตายนะครับผมก็เป็นบ่อเลือดแน่นอน เป็นยังไงล่ะเจอกาโร่สับหัวกระบองเหล็กยัง ยิงอัดหน้าไปรับ damage นะครับ กระบองเหล็กตีไปไม่ย่อท้อแล้วนะครับตอนนี้ซอมบี้แมวฟื้นซอมบี้แมวก็ตายครับตอนนี้ transform silver ครับผมของอัศวินขับเคลื่อนนี่เรายังไม่ได้ไปดูทีมปีศาจกันเลยนะครับ โอเครอบที่2แล้วนะครับตอนนี้ทัตสึมากิของเขามาครับเลื่อนหินทำลายฟ้า ตุ้ม โดนคำสาปไปนะครับผม5ตัวเลยสำหรับทีมของเราเจอกาโร่สับไป1ทีกระบองเหล็กตีต่อครับ จีนอสไปครับตอนนี้ระเบิดปืนจากกลอัดหน้าปู่บอมไปตายจะดีมากครับแต่ไม่น่าแตกหรือเปล่าตุ้ม โล่ไม่แตกนะครับแต่ไม่เป็นไรครับผม ทัตสึมากิไปต่อเลยครับเลื่อนหินทำลายฟ้าเดี๋ยวก็โดนสถานะคำสาปไป ตุ้มจะมีตัวตายหรือเปล่าปู่บอมตายไหมปู่บอมตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคตีธรรมดาไปพอครับผม เดี๋ยวผมจะให้กระบองเหล็ก ulti ดีกว่ากาโร่ปล่อยหมัดครับ ไม่เป็นไรโล่เรายังอยู่นะที่เราเลือดลดนี่คือโดนคำสาปแทบล้วนๆเลย โอเคกาโร่สับหน้าไปพอ กาโร่สับหน้าไปติดสาหัสนะครับ ซอมบี้แมวตายโอเคกระบองเหล็ก ulti ครับผมกระหน่ำพีโร่ครับนี่ ยังไงล่ะยังไงล่ะโล่ของกาโร่แตกกระบองเหล็กเราตายซอมบี้แมวฟื้นซอมบี้แมวก็ตายครับผมแล้วก็ transform silver มาครับสำหรับอัศวินขับเคลื่อนโดนคำสาปไปนะครับกาโร่ตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ โอเคเลื่อนหินทำลายฟ้ามาครับผมจีนอสเราจะรอดปะเนี่ย ตุ้ม จีนอสเราก็ยังรอดอยู่นะครับปะระเบิดปืนจากกลครับผม ถ้ากาโร่ติดเผาไหม้ของจีนอสตายไปจะดีมากโอเคตุ้มไปครับ กาโร่สับมาหนึ่งทีไม่เป็นไรเรายังยืนอยู่โอเคทัตสึมากิไปต่อครับผมเลื่อนหินทำลายฟ้าครับ ตุ้มอันนี้คือของเราต้องบอกก่อนของเราทุกคนก็น่าจะเห็นละของเราไม่สุดเลยกาโร่ก็ขายขำซอมบี้แมวแทบไม่ได้อัพ ก็แบบว่ายังไม่สุดอะคือเราใส่สุดได้นะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ใส่นะเพราะว่าแบบด้วยความรีบของผมนะครับผมก็มาอัดคลิปเลยเพราะว่าตอนเช้ามีธุระนะครับ โอเคซอมบี้แมวฟื้นซอมบี้แมวก็ตายโอเคซอมบี้แมวยิงอัดหน้าติดรับ damage เข้าสู่รอบที่4ครับผมเลื่อนหินทำลายฟ้ามาทัตสึมากิตึงจริงๆเดาไม่ออกเลยว่าทีมไหนจะชนะนะตอนนี้ปู่บอมเราไม่ย่อท้อแล้วนะครับ โอเค จีนอตเสียดายจริงๆเลื่อนหินทำลายฟ้าครับผม ตอนนี้จีนอตเครื่องดับเป็นที่เรียบร้อยเป็นไงครับผมโดนคำสาปไปตอนนี้เหลือแค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นปู่บอมตีธรรมดาครับ ซอมบี้แมวฟื้นมาซอมบี้แมวก็ตายซอมบี้แมวเขาก็ตายครับผมเข้าสู่รอบที่5ครับผมเลื่อนหินทำลายฟ้าครับ ตุ้ม ปู่บอมตายจีนอตฟื้นมาพร้อมกับระเบิดปืนจักรกลอัดหน้าไปครับ ขอเน้นๆเลยครับจีนอต ตุ้ม เผาไหม้ไปโล่แตกนะครับเฮ้ยชนะนะเนี่ยเลื่อนหินทำลายฟ้าไปต่อครับผมทัตสึมากิ ตุ้ม ยังไงล่ะยังยืนอยู่นะครับซอมบี้แมวฟื้นซอมบี้แมวก็ตายซอมบี้แมวของเขาตายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เลื่อนหินทำลายฟ้ามาครับขอจีนอตยังยืนอยู่ก็พอแล้วนะครับผม โอเคจีนอตยังยืนอยู่ครับ โดนคำสาปไปแต่ก็ยังรอดระเบิดปืนจักรกลต่อครับจีนอต ตุ้ม มีไม่ย่อท้อครับสำหรับทัตสึมากินะ เพื่อความชัวร์ครับผมเลื่อนหินทำลายฟ้าไปดีกว่านะครับ ตุ้ม ชนะได้แล้วนะครับ โอเคก็ถือว่าตึงแต่ก็ชนะนะครับไปดูทีมปีศาจรอบเดียวพอแล้วมั้ง โอเค ทีมปีศาจนะครับพลัง6ล้านแล้วกันอะ จะได้ดูแบบตึงๆหน่อย โอเค วัคซีนแมนเหรอบีสคิง โบลอสเราไม่ได้อัพนะครับ โอเคไม่เป็นไรหรอกก็ให้ไปเพื่อความหล่อเท่นะเรายังไม่ได้ตีบอสเลยนะเนี่ย โอเคครับผมทีมปีศาจก็ประมาณนี้นะ โอเคยุงจู่โจมพริบตาอัดหน้าคุมบุไปก่อนเลยแล้วกัน ลาก่อยครับผมคุมบุ infinity เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะโดนเซตป่าเถื่อนของยุงเกือบตายอ่ะ โอเคโกเกสึใช้หมัดโกเกสึไปครับ ไม่ใช่หมัดโกเกสึมาเก็บหมดนี่ฮาเลยนะ โอเคยังเหลือเลือดเยอะอยู่โอเคแล้วก็ อ่ะนี่แล้วกัน ผมจะให้โบลอส ulti นะครับ เพื่อความหล่อเท่ล้วนๆโบลอสไปแล้วครับตอนนี้ ลูกเตะราชันครับผม ก็ไม่น่ารอดอยู่แล้วนะครับนี่ตายไป2ตัว ดวงต่อยไปชนะได้แบบชิวๆครับผมเดี๋ยวเราไปตีบอสกันเลย คือแบบ กินเวลาจริงๆนะครับรีวิวยังไม่หมดเลยนะยังเหลือคิงตัวละครแบบเยอะเกินอ่ะ ยังเหลือคงเหลือคิงของก็ใส่แบบขายขำอ่ะขายขำบางชิ้นอ่ะไอ้บางตัวละครอ่ะ ปู่บอมนี่คือแบบไม่ได้ตีบวกเซตอาวุธเลย โอเคตีโบลอสนะครับผม กาโร่เอาจีนอสไปน่าจะดีกว่าหรือเปล่า กาโร่ไปทำรับ damage ได้ไงประเด็นอ่ะ ลังเลนะครับผม ก็ต้องมีสายนี้ด้วยจีนอสไม่ได้ใช้หรอแต่อยากใช้จีนอสนะ เอาโอเคไม่เป็นไรเซตนี้แหละ กระบองเหล็กก็อยากใช้มีตัวอยากใช้อ่ะน่าเล่นเกิน เอาปู่บอมไปได้ปะ ไม่ใช้คอกิโลกิโลแล้วจะใช้คอปู่บอมแล้วกัน <laughs> อาจจะได้ damage น้อยกว่าแต่ด้วยความที่เราอยากใช้จีนอสนะครับผม ซอมบี้แมวไม่จำเป็นนี่แบบนี้เลยครับผม โอเคไปกันเลยครับ ที่จริง damage การตีบอสก็ควรได้เยอะกว่านี้แต่ขออภัยนะครับผมด้วยความอยากที่เล่นจีนอส จีนอสครับผมระเบิดปืนจักรกลไปครับขอเน้นๆเลยครับผม ตู้ม โอเคก็ยังแรง แต่แรงไม่พอ ทัตสึมากิไปต่อครับผมเลื่อนหินทำลายฟ้านะ ตู้ม เป็นไงล่ะปู่บอมตีธรรมดาไปครับผมให้กาโร่ปล่อยหมัดไปดีปะ ต้องให้ละผมกดยุงผิดโอเคคาโร่ปล่อยหมัดไป <laughs> อยู่เฉยให้ยุงตีธรรมดาเฉยเลย นี่กาโร่ปล่อยหมัดแบบหยุดเวลาเพื่อความหล่อเท่นะครับติดกระดูกหักไป4ตัวเลยนะครับลูกเตะราชันของโบลอสมาต่อครับผมตุ้ม เจอกาโร่สับหน้าไปครับเข้าสู่รอบที่2ครับจีนอสระเบิดปืนจักรกลไปเฮ้ยน่าจะเจ็บหน้าดูเลยนะรอบนี้ ตุ้ม แต่ก็ยังยืนอยู่นะครับตายไปครับผมเกลิวกันซุปนะตีธรรมดาไปครับผมโซนิก โอเคทัตสึมากิเลื่อนหินทำลายฟ้าครับผม เอ้า เด้งเฉยโอเคอยู่เฉยก็เด้งนะครับตุ้ม โดนคำสาปไปโอเคลาก่อยครับผม ปู่บอมตีธรรมดาไปครับ ตีธรรมดาไป โอเคแล้วก็จู่โจมพริบตาไป13 ล้านเอ้ยเราน่าจะเอาซอมบี้มารับ damage ด้วยโอ้โหเสียดายจริงๆแต่ไม่เป็นไรเรามาเซตนี้แล้วอะ จีนอนก็ ulti ไปก็ดีนะครับ โอเคบทขยี้ไป ถือว่าขายขำมากเลยในการตีบอสถ้าใครอยากดูแบบจัดเต็มก็รอดูพรุ่งนี้นะครับผม พรุ่งนี้หวังว่าไม่ติดปัญหาอะไรจะ stream ID นี้จะ ให้ทุกคนช่วยกันจัดธงจัดทีมให้อะไรแบบสุดๆเลย เดี๋ยวขอดู damage ยุงอีกรอบแล้วกันนะครับ โอเคจู่โจมพริบตาครับยุง15 ล้านนะครับขนาดไม่มีสถานะรับ damage นะโอเคกดข้ามไปเลยแล้วกัน ลุ้น damage ที่ทำได้ลุ้น damage ที่ทำได้ โอเค388 ล้านควรได้ damage เยอะกว่านี้นะ ขออภัยจริงๆด้วยความ โลภของผมเอง ลืมสังเกตเพชรคือ 7,493 ด้วยนะโอ้โหลืมสังเกตนะนี่เยอะมีเยอะบอกเลยไอดีนี้นะครับผมก็มีทุกอย่างเลยก็ว่าได้มีทุกอย่าง อ่ะผมบอกแค่นี้แหละมีทุกอย่างเลย ในเรื่องแบบพื้นฐานน่ะคือมีให้เกินอยู่แล้วนะตัวละครเกินมาอะไรแบบเนี้ย อาจจะยุงไม่ได้อาวุธ3ดาวแต่ก็มี ให้เลือกอาวุธ3ดาวทัดก็ได้นะครับคือกาโร่ก็หยุดเวลา มีกระบองเหล็กนะครับผม ขายที่ 3,200 บาทนะครับ 3,200 บาทก็ ผมมองว่าคุ้มมากนะไอดีสะอาดด้วยไม่ติดมงติดเมลอะไรโอ้โหไม่ต้องกลัวการดงกลางดึงนะครับผม ก็ 3,200 บาทใครสนใจก็ติดต่อมาเลยนะครับโอเคครับขอบคุณครับผม